ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่บอกในเรื่องของดอกยางนะครับว่าเราควรใช้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นดอกยางที่ร่องเต็มนะครับ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าร่องเต็มก็คือเป็นยางใหม่นะครับ ส่วนอันนี้ยางที่ใช้ไปแล้วประมาณสัก 50% นะครับเขาก็จะเหลือร่องยางที่เราใช้ได้เนี่ยอยู่แค่ประมาณ 3-4 มิล อันนี้ก็คือเริ่มแล้วเริ่มที่การใช้งานประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยเริ่มเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวเขาเรียกสะพานยาง ตรงนี้เนี่ยก็ยังมองเห็นอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าตัวสะพานยางหายไป แต่อันนี้เนี่ยก็คือสึกถึงตัวสะพานยางแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยควรต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าตัวร่องดอกยางเราเหลือไม่ถึง 1.6 มิลเนี่ยควรต้องเปลี่ยนนะครับ แบบนี้เนี่ยนอกจากไม่เกาะถนนแล้วไม่รินน้ำด้วยนะครับ เจอฝนนี่ลื่นแน่นอน วันนี้เนี่ยผมเห็นลูกค้ามาใช้บริการเปลี่ยนยางค่อนข้างเยอะ เห็นบอกว่าช่วงนี้จริงๆเป็นเพราะมีโปรใช่ไหมครับลูกค้าเลยเข้ามาเยอะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามียางอะไรบ้าง อันนี้คือ PA 02 ที่กำลังทวงอยู่นะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่กำลังถ่วงล้ออยู่เลยค่ะ
อันนี้ก็คือตัวล้อเดิมของตัวเอเวอเรสต์เลย ล้อเดิมเปลี่ยนยาง นะครับ อันนี้ PA 02 ของเดิมเนี่ยลูกค้าก็ใช้เป็น PA 02 อยู่แล้ว
ใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับ แสดงว่าภาคเหนือผมเห็นว่าลูกค้าใช้กันเยอะคันฟอร์ดคันนู้นก็ใช้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ คือตัวนี้ขายดีมาก
ถูกต้องค่ะใช่
นะครับปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่นะครับนี่อันนี้ก็คือจะเป็น1คันครับว่าเปลี่ยนแล้วก็มีอีก1คันอันนี้เตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นตัวรุ่นของ V553 เป็นตัวใหม่ของโยโกค่ะตัวนี้
ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เราบอกกันไปตั้งแต่ทีแรกเลยว่าช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาคึกคักเพราะว่ามีโปร เดี๋ยวเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันว่าโปรเด็ดของพี่เขาเนี่ยมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่เชียงใหม่กันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะผมจะมาแข่งรถนะครับในรุ่น Revo One Make Race นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เราก็เลยพลาดไม่ได้นะครับที่จะพาเพื่อนมาชี้เป้ากับร้านดังเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ร้านนพรัตน์กู๊ดไทยนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยเขามีโปรเด็ดๆเพียบเลยรถลูกค้าอยู่กันวันนี้เพียบเลย ต้องบอกเลยว่าโปรช่วงนี้เป็นโปรช่วงสิ้นปีด้วยนะครับก็จะเป็นโปรเด็ดๆทั้งในเรื่องของราคาทั้งในเรื่องของของแจกของแถมต่างๆ มีมาเพียบเลยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปคุยกันกับเจ้าของร้านด้วย แต่ก่อนอื่นวันนี้เราเข้ามานั่งที่นี่สักพักหนึ่งเราก็มาเห็นตัวนี้ไหนๆวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวยางเนาะเพราะว่าร้านเนี้ยเป็นร้านโยโกฮาม่า Club Network นะครับก็จะเป็นร้านที่เป็นเครือของโยโกฮาม่านะครับวันนี้เขามีตัวนี้มาให้เราชมด้วย ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่บอกในเรื่องของดอกยางนะครับว่าเราควรใช้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นดอกยางที่ร่องเต็มนะครับ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าร่องเต็มก็คือเป็นยางใหม่นะครับ ส่วนอันนี้ยางที่ใช้ไปแล้วประมาณสัก 50% นะครับเขาก็จะเหลือร่องยางที่เราใช้ได้เนี่ยอยู่แค่ประมาณ 3-4 มิล อันนี้ก็คือเริ่มแล้วเริ่มที่ การใช้งานประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยเริ่มเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกสะพานยาง ตรงนี้เนี่ยก็ยังมองเห็นอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าตัวสะพานยางหายไป แต่อันนี้เนี่ยก็คือสึกถึงตัวสะพานยางแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยควรต้องเปลี่ยนแล้วนะครับทางโยโกฮาม่าเนี่ยเขาก็ทำมาให้ลูกค้าได้เห็นภาพแบบง่ายๆนะครับดูง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าตัวร่องดอกยางเราเหลือไม่ถึง 1.6 มิลเนี่ยควรต้องเปลี่ยนนะครับแบบนี้เนี่ยนอกจากไม่เกาะถนนแล้วไม่รินน้ำด้วยนะครับเจอฝนนี่ลื่นแน่นอนเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปคุยกันกับเจ้าของร้านด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวให้เจ้าของร้านเนี่ยพาเราเข้าไปดูในบริเวณของพิทด้วยนะครับว่าข้างในเขามีการทำอะไรบ้างนะครับรวมถึงวันนี้เดี๋ยวไปคุยกันเรื่องของโปรด้วยนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันกับเจ้าของร้านกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีค่ะชื่ออิงนะคะก็เป็นแบบผู้จัดการทั่วไปดูที่นี่ค่ะ
พี่อิงนั่นเอง
ค่ะ
นะครับที่ร้านเราเนี่ยคือชื่อร้านนพรัตน์กู๊ดไทยนะครับที่ร้านเราทำอะไรบ้างครับพี่
ก็มีเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะหรือเป็นพวกของเหลวเนาะแล้วก็ดูพวกช่วงล่างค่ะตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ค่ะ
นะครับก็คือจริงๆแล้วก็คือทำหมดในเรื่องของการ service นะครับรถส่วนใหญ่ที่ทางภาคเหนือเนี่ยที่ลูกค้าเขาใช้กันเยอะๆแล้วเข้ามาใช้บริการเราอะพี่ส่วนใหญ่เป็นรถกลุ่มไหนครับ
กลุ่มลูกค้าของที่เลยส่วนใหญ่จะเป็นรถเก๋งค่ะแล้วก็เป็นพวกรถ SUV
ครับ
ค่ะลงมาก็จะเป็นกระบะค่ะแล้วก็รถตู้ค่ะ
นะครับก็คือเอาง่ายๆเลยครบทุกกลุ่มนะครับรถเก๋งอะเยอะจะเป็นส่วนใหญ่นะครับรถ SUV ก็ตะกี้เราเห็นก็มีมาหลายคันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นร้านใหญ่แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง
ค่ะ
นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
ตรงนี้เรียกเป็นสี่แยกหนองประทีปค่ะ
นะครับก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับก็บอกเลยว่าวันนี้มาชี้เป้านะใครที่อยู่เชียงใหม่หรือว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียงก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนที่จะไปดูเรื่องของโปรกันเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่ามีรถที่เขามาใช้บริการอะไรกันบ้างนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน
ได้ค่ะ
โอเคไปครับ นี่ครับแล้วก็ตอนนี้ครับเราอยู่ในช็อปเหมือนกับคุณอิงนะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆวันนี้ลูกค้าเข้ามากันแบบคึกคักแล้วก็คึกคืนมากๆนะครับทั้งมีเข้ามาตั้งศูนย์มาเปลี่ยนยางนะครับที่ร้านเราจริงๆก็มีทั้งบริการตั้งศูนย์เปลี่ยนยางถ่วงล้อ
ค่ะ ใช่ค่ะมีช่วงล่างด้วยค่ะซ่อมช่วงล่างเปลี่ยนช่วงล่างค่ะโช้คผ้าเบรกค่ะแล้วก็พวกของเหลวค่ะ
ครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ค่ะ
นะครับน้ำมันเบรก
น้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์
ค่ะ
ก็คือทำครบเลยในเรื่องของการ service นะครับวันนี้เนี่ยผมเห็นลูกค้ามาใช้บริการเปลี่ยนยางค่อนข้างเยอะเห็นบอกว่าช่วงนี้จริงๆเป็นเพราะมีโปรใช่ไหมครับลูกค้าเลยเข้ามาเยอะ
ค่ะ ถูก <laughs> ถูกต้องค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามียางอะไรบ้างนะครับอย่าง คันนี้สีขาวใช่ไหมครับที่มาเปลี่ยนยาง
ค่ะถูกต้องค่ะคันนี้
นะครับคันเอเวอเรสต์มาเปลี่ยนยางเป็นยางตัวไหนครับ
ตัว PA02 ค่ะ
ครับ อันนี้คือ PA02
ถูกต้องค่ะ
ที่กำลังทวงอยู่นะครับ
ใช่กำลังถ่วงล้ออยู่เลยค่ะ
อันนี้ก็คือตัวล้อเดิมของตัวเอเวอเรสต์เลยล้อเดิมเปลี่ยนยาง นะครับ อันนี้ PA02 ของเดิมเนี่ยลูกค้าก็ใช้เป็น PA02 อยู่แล้ว
ใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับแสดงว่าภาคเหนือผมเห็นว่าลูกค้าใช้กันเยอะคันฟอร์ดคันนู้นก็ใช้
ค่ะ
ใช่ไหมครับคือตัวนี้ขายดีมาก
ถูกต้องค่ะใช่
นะครับปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่นะครับนี่อันนี้ก็คือจะเป็น1คันครับมาเปลี่ยนแล้วก็มีอีก1คันอันนี้เตรียมไว้แล้วนะครับอันนี้เป็นตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นตัวรุ่นของ V553 เป็นตัวใหม่ของโยโกค่ะตัวนี้
ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ V53 นี้ใส่คันไหนครับ
จะเป็นรถ Mazda คันนู้นค่ะกำลังรอเดี๋ยวรอเปลี่ยนค่ะ
อ๋อเป็น Mazda 2นะครับก็เปลี่ยนเป็นตัว V553 เลยตัวใหม่ล่าสุดเลย นี่พวกนี้นี่ตอนนี้คือเรามีโปรหมดเลย
ถูกต้องค่ะมีโปรโมชั่นหมดมีราคาพิเศษให้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปเจาะในเรื่องของโปรกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ที่เราบอกกันไปตั้งแต่ทีแรกเลยว่าช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาคึกคักเพราะว่ามีโปรเดี๋ยวเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันว่าโปรเด็ดของพี่เขาเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ครับแล้วก็ตะกี้ที่เราบอกว่าโปรดีช่วงนี้นะครับลูกค้าก็เลยเข้าเยอะโหต้องบอกเลยว่าโปรเขาแบบว่าจัดหนักมากคือตอนนี้2หน้ากระดาษอันนี้คือโปรหมดเลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับรวมถึงนี่ก็คือเป็นเรื่องของโปรราคายางด้วย
ใช่ด้านนี้อีกค่ะ
นะครับตอนนี้โปรเด็ดๆเลยมีอะไรบ้างครับพี่
ถ้าตอนนี้มีราคาพิเศษของตัว Geolender เลยค่ะทั้งตัว
ครับ
G015 G056 ค่ะทั้ง3ไซส์นอกจากราคาพิเศษแล้วเนี่ยทางโยโกมีแจกบัตรน้ำมันให้อีกเนี่ยค่ะเป็นโปรท็อปจากตัวของทางโยโกอีก
ครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ในเรื่องของตัวราคาโปรกันดีกว่าในราคาโปรเนี่ยก็คือตัว265 70 16นะครับชุดละ 18,500 บาท
ค่ะ
ชุดละนี่คือ4เส้น
สี่เส้นค่ะ
18,000 ไม่ข้าม 20,000
ไม่ข้ามและราคานี้รวมตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยเลยค่ะพี่
ครับอ๋อนะครับนี่แล้วก็จะเป็นตัวชุดขอบ17นะครับตัวขอบ17เนี่ยก็จะเป็น265
ค่ะ
65 17เนี่ยราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวขอบ18นะครับ265 60 18เนี่ยราคาอยู่ที่ 23,500 บาทนี่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว G015 นะครับส่วนสำหรับตัว G056 นะครับราคาเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยสำหรับใครที่แบบว่าสนใจตัวยางที่แบบเป็นยาง High Terrain นะครับเป็นตัว HT เนี่ยก็คือจะเป็นตัว G056 นะครับถ้าเป็นยาง All Terrain คือจะเป็นตัว G015 นะครับราคาพิเศษช่วงนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนี่แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้เป็นตัวไหนครับพี่
ตัวรุ่นยางติดรถค่ะแล้วก็เป็นยางกระบะด้านล่างค่ะ ค่ะ
ก็คือมีครบเลยราคาสำหรับตัวขอบ15นะครับราคาเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 1,787 บาท คือถูกมากนะครับ อันนี้คือในเรื่องของโปรเรื่องราคา
ค่ะ
ทีนี้นอกจากซื้อแล้วถูกแล้วไม่พอสำหรับโยโกฮาม่าเขาก็จะมีโปรของเขาต่างหากอีก นะครับ
ถูกต้องค่ะเป็นท็อป
อันนี้มีโปรอะไรบ้างครับพี่
ตัวนี้เหรอคะถ้าเป็นในตระกูลซื้อของ Geolender เนี่ยก็จะมีแถมบัตรน้ำมันเพิ่มให้ค่ะ
ครับ
เนาะทางหน้าร้านเลยและส่วนอย่างอื่นก็คือทางโยโกจะมีส่งไปให้ทางบ้านเนาะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยค่ะเพิ่มให้
สำหรับตัว Geolender นะครับก็จะมีในเรื่องของบัตรน้ำมันเพิ่มเติมอีกตรงนี้นะครับตัว G015 แล้วก็ G056 เนี่ยก็มีบัตรน้ำมันให้นะครับเขาจะมีบอกในเรื่องของตัวไซส์ก็คือถ้าเป็นขอบ 15 ถึงขอบ 17 นะครับจะได้รับบัตรน้ำมันนะมูลค่า 500 บาทนะครับส่วนขอบ 18 ขึ้นไปนะครับได้รับบัตรน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทเลยนี่สำหรับตัว Geolender แล้วก็จะมีของตัว Blue Earth ด้วยนะครับตัว Blue Earth เนี่ยก็รวมเลยนะครับตั้งแต่ขอบ 17 18 19 นะครับได้รับบัตรน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทหมดเลยนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นสายซิ่งนะครับถ้าเป็นตัว Advan นะครับตัว V553 ได้รับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับมูลค่า 1,490 บาทผมต้องบอกเลยว่าตัวเสื้อแจ็คเก็ตนี่คือแบบเท่มาก นี่เสื้อแจ็คเก็ตอย่างสวยนะครับแบบดูซิ่งมากอ่ะอันนี้คือพรีเมียม นะครับอันนี้เนี่ยก็คือทางเราเนี่ยจะส่งไปให้ลูกค้าถึงบ้านเลย
ค่ะ อ๋อคือจะมีการลงทะเบียนรับประกัน100วันของโยโกฮาม่าค่ะก่อนละทางโยโกเนี่ยจะเอาจากที่ลงทะเบียนนะคะไปแจกให้
อ๋อโอเคก็เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนยางอย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะครับมีการรับประกัน100
ค่ะ ค่ะ
วันด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะครับนี่แล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีฝั่งนี้อีกโอ้โหบอกเลยว่าโปรจัดเต็มจริงๆโปรฝั่งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารางวัลใหญ่เนี่ยก็คือเป็นรางวัล Toyota Yaris Cross นะครับมูลค่า 789,000 บาทนะครับนี่แล้วก็รางวัลที่ 2 เป็นรางวัลทองคำนะครับ1สลึงเนี่ยอีก 10 รางวัลเลยนะครับแล้วก็จะมีรางวัลที่เป็นเก้าอี้แคมปิ้งนะครับแล้วก็จะมีแจ็คเก็ตแบบตะกี้ด้วยนะครับรางวัลอีกเพียบเลยนะครับรวมถึงมีบัตรกำนัลนะครับในเครือเซ็นทรัลอีก53 รางวัลคือรางวัลเยอะมากนะครับรางวัลทั้งหมดในปีนี้ที่เขาจะแจกเนี่ยทั้งหมด170 รางวัลนะครับมูลค่ารวมกว่าล้านบาทอ่ะคือรางวัลเนี่ยใหญ่แล้วก็จัดหนักมากๆก็บอกเลยว่าในช่วงสิ้นปีแบบนี้เพื่อนๆที่กำลังจะต้องเดินทางก็ให้รีบมาเปลี่ยนช่วงนี้ได้เลยถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับอย่างโปรโมชั่นพวกนี้นี่อยู่ถึงเมื่อไหร่ครับพี่
สิ้นปีเลยค่ะ31ธันวา
นะครับใครอยู่ใกล้ละแวกนี้ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาที่เรานะครับเราจะสังเกตตรงไหนเป็นหลักได้มั้งครับ
ก็อย่างแรกเลยสี่แยกหนองประทีปก่อนเนาะตรงนี้นะคะอยู่ติดใกล้ๆไฟแดงให้ขับเลยแมคโครมานิดนึงนะคะค่ะแล้วก็จะเห็นธนาคาร
ครับ
UOB แล้วก็เป็นที่ร้านเลยค่ะป้ายโยโกฮาม่าใหญ่ๆค่ะ
ใหญ่มากบาร์ใหญ่มากถ้าใครอยู่ละแวกนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับส่วนสำหรับใครจะติดตามพี่สามารถติดตามเราได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ตอนนี้จะมีเป็น Facebook นะคะแล้วก็เป็นใน Instagram ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงปีหน้าใกล้จะมีเปิดตัว TikTok เพิ่มนะคะ
นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามช่องทางของเราได้นะครับใช้ชื่อว่าอะไรพี่
เป็นชื่อเดียวกับร้านเลยค่ะนพรัตน์กู๊ดไทยนะคะ
ก็สามารถเข้ามาติดตามได้นะครับสำหรับใครที่อยู่โซนภาคเหนือครับที่นี่เนี่ยมีบริการครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะนะครับรถคอกใช่ไหมรถตู้เมื่อกี้ผมเห็นก็มีรถตู้ด้วยนะครับสามารถเข้ามาใช้บริการได้ก็จะมีโปรเด็ดๆโปรดีๆแบบนี้นะครับถึงสิ้นปีเลยนะครับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับ
อ่ะค่ะได้ค่ะ โอ้ขอบคุณคุณเอ็มมากเหมือนกันนะคะ
สำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ อันนี้คือยาดมพี่ทำเองเหรอครับ
ถูกต้องค่ะสั่งผลิตมาเพื่อตัวเองค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ดีแล้วก็แจกลูกค้าต่อค่ะ
นี่ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดลูกค้ามาใช้บริการที่เราเนี่ยเราก็คือแจกยาดมไปด้วย
มีแจกให้เลยค่ะ
โคตรเท่อันนี้คือเราทำมาเพื่อดมเองเพราะอะไรพี่เป็นภูมิแพ้หรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะ เมาหัวง่ายค่ะ
อ๋อเมาหัวภาษาเหนือเขาแปลว่าอะไรพี่
เขาเรียกอะไรเวียนหัวเวียนหัวค่ะ
เวียนหัว อ๋อภาษาเหนือวลคำเมาหัวนะครับนี่ใครเข้ามาใช้บริการที่นี่ก็จะมียาดมแจกด้วยนะครับถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้ก็มาทวงพี่เขา
ถูกต้องค่ะมาได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากนะคะ